เทคโนโลยีนะคะเปิดมหกรรมนวัตกรรมไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2558 โดยนำนวัตกรรมไทยและผลงานที่น่าสนใจมาจัดแสดงให้ประชาชนที่สนใจได้ชมค่ะ นายพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดงานมหกรรมนวัตกรรมไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2558 ที่อาคารสุรพัฒน์ 2 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาภายในงานมีการคัดเลือกผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่ได้รับการพัฒนาสามารถพร้อมใช้จากสถาบันการศึกษาหลักในพื้นที่มาจัดแสดงเพื่อนำเสนอวิถีชีวิตของคนอีสานสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จในการนำเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาการผลิตอาหารและพลังงานที่ส่งต่อถึงชุมชนและท้องถิ่นต่างๆรวมถึงการลงนามสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาและยังได้มีการนำเอานวัตกรรมไทยพร้อมใช้งานในภาคการเกษตรและเครื่องจักรกลการเกษตรและผลงานที่น่าสนใจมาจัดแสดงค่ะซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเข้าชมงานอย่างต่อเนื่อง ต่อจากนั้นรัฐ